สวัสดีทุกคนด้วยนะตอนนี้กับ Sigma Lambda Channel วันนี้เราจะมาดูตอนที่ 70 กันนะว่ามันจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ดี ตูม โอ้โห ตูม ตูม โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยมันแรงนะทุกคน น่าจะแรงเท่าแบบแกนกลาง Titan Speaker เลยมั้งทุกคน เฮ้ย แต่ Skibidi เยอะนะ ตูม โอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ยยังไม่เข้าเหรอ อ๋อนี่ไงภาพหลุด โอ้ Titan Camera เย้ ก็มาแล้วทุกคน โห โหปืน โห เฮ้ยอย่ายิงนะนี่ยิงกลับเลย โอ้ แอนทีวีเหรอตูม แอนสปีกเกอร์มา ไฟลุก อ๋อให้พลังเหรอ เอาแล้ว ดูเดือนแล้ว เอาเฮ้ยไม่ได้เห็น Skibidi หน้ากากมานานแล้วนะทุกคน เอาแล้วพี่ไททันสปีกเกอร์ โอ้ โห โอ้โหแย่งมาอีกแล้ว โดนซะ มีไททันสปีกเกอร์ โอ้ วิดี้อย่าบอกนะว่า โอ้ ตุ้ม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  โอ้โห ดูผลงาน อย่างเท่ เฮ้ยหน้าโรบอกหน้าโรบอก ใครอะ ดีเจเหรอ ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ตอนที่6เลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห แอสโตรเหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่งตายนะดีเจเพิ่งเจอกันได้แค่2คน ตายแล้วแน่เลยโดนโยนไปซะขนาดนั้นอะ โอ้ แอสโตรเหรอ เฮ้ย ทุกคนจะต้องตาย you all will die เอ้าวับจากมา เอ้า ไม่ โอ้ย โดนจอทีวีไหมน่ะ โอ้โห นี่ เอาแล้ว โอเค TV Woman Speaker Woman Camera Woman เขาบอกให้ชี้ไป โอ้โห ไหนอีก อ๋อ ดูจาก iPad เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ใจเย็น จบแบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย เมื่อไหร่part 2จะมา ทำไมต้องจบแบบนี้ มา ไปดูกันเลย เริ่มมานะ เราก็จะเห็นแบบ Skibidi นะทุกคน เนี่ย อันเนี้ยคือขาของ Skibidi นะ แล้วเขาก็ได้ระเบิดนะ ถ้าเกิดทุกคนสังเกตนะ Skibidi ทุกตัวจะเป็นตัวสีเทานะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ Flamethrower จากเกม Team Fortress นะ ซึ่ง Flamethrower อันเนี้ยของ Cameraman อ่ะ มันมาจากตัวละครที่ชื่อว่าไพโรนะ น่าจะเป็นตัวละครที่ชื่อไพโรนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะนะ น่าจะไพโร แล้วพวกเราก็จะได้เห็นศพทหารด้วย ซึ่งเลือดคือมันมาสดๆเลยอะ่ะ เหมือนมันเพิ่งตายมาใหม่ๆอ่ะทุกคน แปลว่าโลกนี้ยังมีคนอยู่บ้างนะทุกคน แล้วเนี่ยก็มีพี่สูทขาดนะ แล้วก็ Cameraman ที่แขนขาดนะ เนี่ยคือเลือดมันสดๆเลย มันควรจะแห้งไป แปลว่าบนโลกเนี้ยยังมีคนอยู่แล้วเขาก็น่าจะเป็นทหารนะทุกคนดูดิ แล้วตอนที่เราแพนกล้องมา เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆในภาพหลุดเขาจะเขียนอะไรคิงคิงแปลว่า ตอนเนี้ยเขาก็ได้เฉลยแล้วนะว่าเขาเขียนว่า no smoking นะทุกคน แล้วทีมเนี้ยพอเขาแพนกล้องไปให้เห็นเนี่ย คือทีมเนี้ยไม่ใช่ทีมเดียวกับตอนที่บุกเข้าฐานใน EP ก่อนนะ ไม่ใช่ทีมที่บุกเข้าฐานใน EP ก่อนนะทุกคน EP ก่อนคือเขาพยายามจะบุกเข้าฐานอันเนี้ยน่าจะเป็นหลังฐานทัพนะทุกคน ซึ่งครั้งเนี้ย ไอ Skibidi สี่ล้อเนี่ย หลังจากตอนที่เจอ Speaker Woman อะตอนที่ 61อะตอนแรกมันจะเป็นใบเลื่อยใช่ไหมแต่ครั้งนี้อะมันจะเป็น rocket launcher เพื่อจะยิงแบบบูมเลยนะ แล้วไอเนี่ยก็น่าจะเป็นปืนแบบปืนน่าจะแบบพลังการทำลายน่าจะเท่ากับเกณฑ์กลางพี่ Titan Speaker Man เลยแหละทุกคนคิดไหม เนี่ยเราก็ยิงไป แล้วเราก็จะเห็นคนด้วยนะทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ยแต่ไม่น่าใช่ Secret Agent เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Secret Agent อ่ะมันจะเป็นแสงสีเขียว เพราะว่าเราจะเห็นแบบดำๆอ่ะ คือน่าจะเป็นแบบคนที่เผาไหม้อยู่นะทุกคน บนโลกนี้ยังมีคนอยู่นะทุกคน เขาก็ยิงยิงยิงไปเรื่อยๆเลย แต่ยิงเขาคือเขาหลบได้ทุกอันเลย แล้วก็จะมี Skibidi แบบ rocket launcher แบบ large rocket launcher เขาออกมาเลยนะแบบออกมา แล้วคือทุกคนสิ่งที่น่าสงสัยนะก็คือ ไอ ปืนใน EP เนี้ย จะไม่รู้นะว่าจะเป็นLarge Cameraman คนเดียวกันกับ EP ที่แล้วหรือเปล่านะทุกคนหรือว่าอาจจะเป็นคนละตัวกับ EP ที่แล้วก็ได้แบบ เหมือนพวก Cameraman แบบไอ้พวก Large Cameraman จะอัปเกรดเป็นปืนนี้ทั้งหมดหรือยังเพราะว่า หลังจากที่เราบอกอะไปในคลิปก่อนอะว่าเสื้อสูทของพี่ Large Cameraman อะคือมันเปลี่ยนไปอาจจะเป็น Large Cameraman ตัวอื่นนะ ทุกคน อ๋อยิงไป แต่ปุ๊บคือไอ้ลูกกระจอกพวกนี้น่าจะเป็นตัวปลอมหมดทุกตัวนะเพราะหน้ามันเหมือนกันเป๊ะเลย ก็มีอะไรบินมาไม่รู้นะทุกคน มันคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวลอง slow ดูก่อนดิ slow เดี๋ยวนะ ยิงตรงนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวปุ๊บมันก็มีอะไรบินมาก็ไม่รู้มาชนตู้มเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันน่าจะเป็นแบบเหมือนเครื่องบินนะทุกคนไม่รู้เหมือนกัน ก็ระเบิดนะกล้องคือสั่นเลย นี่พี่ลาแคมพยายามยิง ยิงแบบยิงไปเยอะมันก็ไม่เป็นอะไรนะเพราะโล่มันบังอยู่ ก็คือเหมือนควันขึ้นเลยอ่ะเหมือนมันพังไปสักแป๊บหนึ่งหรือเขาหยุดกดหยุดยิงไม่รู้นะทุกคน แต่เราว่ามันแบบหมดพลังไปมากกว่า เพราะมันขึ้นควันเลยเห็นไหม เสร็จปุ๊บภาพนี้ก็จะทองกับภาพหลุดในที่เราส่งกันไปเลยนะทุกคน ซึ่งเขาพยายามจะชักเลเซอร์ขึ้นมาแต่ก็ได้ยินเสียงพี่ Titan Camera ซะก่อน โอ้โห คือพี่ไททันเคเมล่านะ คือเขาชนสะพาน Skibidi พวกนั้นอะที่มันเตรียมพร้อมมามันก็ตายหมด แล้วคือฉากนี้นะ ใช้เลเซอร์สามที่เลย1 2 3เนี่ย ที่ปืนตรงไหล่แล้วก็ตรงกลางอกแบบนี้ แล้วคือแว่น Skibidi แข็งแรงมากดูดิ ดูดิแว่นมันไม่เป็นไรเลย ยอดเลยเห็นโครงกระดูกด้วย แล้วก็เนี่ย Skibidi ตัวเนี้ยพยายามจะยิงนะทุกคน แต่ก็เฮ้ยฉันเป็นไททันนะอย่าลืม โดนสัก ถึงจะพังพี่แกก็ไม่ไปอัปเกรดนะทุกคน สู้ต่อดีมากพี่ Titan Camera นี่คือทำไมเราถึงชอบ Titan Camera แล้วก็มี Skibidi ตัวนี้นะซึ่ง เรารู้สึกว่าคือ Skibidi ตัวเนี้ยภาพมันสวยมากเลยทุกคนรู้สึกไหม ภาพมันสวยนะไอ Skibidi ตัวเนี้ยมีเลเซอร์ถึง4กระบอกด้วยกัน1 2 3 4ซึ่งมันชอบเล็งไว้ที่หน้าอกของเนี่ย พวกแบบไททันนะเพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนนะแต่ว่าช่วงเนี้ย คือจุดอ่อนอะ ตรงแกนกลางมัน ไม่ค่อยเป็นอะไรมากอะทุกคนพอโดนจุด อ่อนอะเนี่ยอย่างเช่นไอเนี่ยโดนจุดอ่อนใช่ไหม ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะทุกคนพี่ไททันทีวีก็วาร์ปดาบมา พี่ไททันสปิเกอร์ก็ชอบขี่คนหัวส้วมไงก็เลย ขี่ แล้วก็ไฟลุกนะไม่รู้ลุกยังไง แล้วพี่ไททันทีวีก็ได้พูดคำว่า do it quick ก็คือเฮ้ยทำตอนนี้เลยเร็วๆ แล้วก็ให้พลังไททันสปิเกอร์ไปนะทุกคน แล้ว พี่ Titan Speaker ก็คือแบบ ไอเนี่ยลำโพงสว่างขึ้นแบบสว่างแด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 งแบบมันสว่างขึ้นนะทุกคน และนี่ก็คือเหตุผลทำไม ไททันทีวีแมนถึงไม่ให้ ไอพลังนั้นนะเพราะว่าพี่ไททันสปิเกอร์ไม่งั้นมันจะคลั่งแบบนี้นะทุกคนมันจะ แบบ คลั่งแบบเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ เนี่ย แล้ว Skibidi ก็บุกมาใช่ไหมทุกคน ซึ่งเราจะไม่ได้เห็น Skibidi ใส่หน้ากากมานานมากแล้วอันนี้ก็จะเป็นถังพิษถังพิษทำนี้พยายามจะทำให้ได้ให้ Titan Speaker ตายได้เลยนะแต่ว่าโอ้โห3ไททัน คิดดูแกตัวเล็กแค่นี้โดนซัก ปืนแรงมาก ยิงกันตุ้มต้ามเลยอ่ะ นั่นแหละพี่ Titan Cameraman ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันชอบหยิบอาวุธคนอื่นมาใส่ของตัวเอง ก็ยิงเข้าไปแบบนี้ อย่างเท่เลยนะทุกคน แล้วพี่ Titan Speaker ก็กลับมานะ คือพี่ Titan Speaker ใช้แบบเปลืองมากพลัง แล้วฉากในตำนานก็มาถึง โอ้ หมุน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  แล้วก็ไม่รู้กลิ้งหรือว่าตั้งใจที่จะหมุนให้มันเท่ๆนะทุกคน แล้ว Titan TV ก็ทำหน้า Roblox แล้วก็พูดว่า 10 out of 10 เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ก็ DJ Toilet ก็กลับมานะทุกคน DJ Toilet คือแบบมาเพลงอย่างมันน่ะ อยู่ดีๆ Astro Toilet ก็จับ DJ Toilet ฉีกร่างขาดเลยนะทุกคน ทีนี้เราก็จะรู้ได้เลยว่าตอนนี้มี 3 เผ่าพันธุ์แล้ว เผ่าพันธุ์แรกชื่อว่า Alliance เผ่าพันธุ์ต่อไปชื่อว่า Skibidi Toilet เผ่าพันธุ์ต่อไปชื่อว่า Astro แล้วนะทุกคน เพราะว่าเนี่ย การที่เขาเริ่มโจมตีจาก Skibidi Toilet ก่อน พวกเราก็เลยรู้ได้เลยนะว่า เขาไม่ใช่ฝ่ายเดียวกับ Skibidi Toilet แน่นอน ถึงเขาจะเป็น Toilet ก็เหอะ แต่เขาไม่ใช่ฝ่ายเดียวกัน 100%แล้วตอนเนี้ย แล้วคือไอ้ตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับที่บีบ G-Man นะ ซึ่งเราไม่รู้มันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า แล้วว่ามันคนละตัวนะ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันคล้ายๆกัน ซึ่งเราไม่รู้นะว่าพวกเผ่าพันธุ์ Astro ใครอัปเกรดให้นะ เพราะเผ่าพันธุ์ Skibidi เป็น Scientist Toilet Scientist Toilet อาจจะอัปเกรดให้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ไม่รู้เหมือนกันแต่ คือ DJ Toilet อะเหมือนจะตายเลยนะทุกคนดูดิ คือมันถูกโยนไปอะไม่รู้ตายหรือเปล่าหรืออาจจะไปโยนแล้วก็ทะลุบ้านใครแล้วก็ไปเจอหมอนพอดีแบบนั้น พี่ Titan Cameraman ก็ยิงเลเซอร์ แต่มันก็รับได้แล้วก็ปาใส่ Titan Cameraman คืน แล้วเขาก็หลบแสงเลเซอร์ของ Titan TV ได้ด้วย แล้ว Titan TV ก็ได้พูดคำว่า ซึ่งเขาก็ได้พูดคำหยาบนะ ซึ่งเขาก็ได้พูดว่า Who the ตึ๊ด do you think you are แล้วไอ้ Skibidi Toilet เนี่ยมันก็ขำนะทุกคน แล้วเขาก็ได้พูดว่า พวกแก จะต้องตาย ซึ่งพวกแกจะต้องตายเนี่ยเขาหมายถึง3ไททันตายเลยนะ เพราะเขาบอกว่าอนะ คือแบบทั้งหมดอะพวกแกทั้งหมดจะต้องตาย ซึ่งเผ่าพันธุ์ Astro น่าจะพูดได้นะทุกคนแบบไม่ต้องพูด Skibidi Skibidi double need need นะทุกคน will die แล้วพี่ Titan TV ก็ ใช้มุกเมนะในการคามุยดาบออกมาแล้วก็พยายามจะฟันใน Skibidi แต่ตามันน่าจะไปเห็นพอดีมันก็หลบนะทุกคนแล้วมันก็ดึง มีดไม่ใช่มีดดึงดาบออกไม่ได้ไททันทีวีออกแล้วก็ปักใส่ไททันทีวีเกือบได้จอแตกอีกรอบแล้วดีนะเอาแขนมาบังอ่ะมันก็ ยิ้มยิ้มแล้วมันก็หนีไปอย่างเร็ว แต่ว่าไอ้ผมไม่ได้ทำนะผมหนีหลักฐานก่อน แล้วนี้ก็จะตรงกับภาพ spoil เลยนะฉากนี้ ซึ่งทุกคนถ้าสังเกตดีๆนะถ้าทุกคนจำได้นะเวลาอะไรที่ถูกเฉาะมันจะเป็นสีของไททันคนนั้นเนี่ยเวลาไททันทีวีถูกเฉาะ ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นสีม่วงไททัน Cameraman ถูกเฉาะก็จะเป็นแบบไฟฟ้าสีแบบ อะไรนะ blue อะ blue ฟ้า แล้วก็พี่ไททันสปีกเกอร์ก็จะเป็นสีแดงนะทุกคน แล้วก็ เรามาดูความแตกต่างของ สามคนนี้บ้างดีกว่า ก็คือพี่ Speaker Woman นะเขาได้เตรียมดาบพร้อมที่จะจัดการแล้วก็มีคาตานะแล้วก็มี jetpack เพิ่มมา TV Woman ไม่ค่อยอัปเกรดเท่าไหร่นะมีแค่ jetpack Camerawoman นะก็จะมีปืนมาใหม่แล้วก็ jetpack นะทุกคน TV Woman ก็ได้ทำหน้าแบบนี้กับ Point of View นะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยไปทางนู้น เขาอยู่ทางนู้น ทุกคนก็เลยบอกว่าโอเคตามแอสโตรไปนะทุกคนเขาน่าจะตามแอสโตรไปพี่ไททัน Cameraman ก็บอกว่าเฮ้ยไปเลย นั่นนะเขาก็ยิงตูม Skibidi ตายอีกแล้ว ทีนี้ อยู่ดีๆไฟก็ดับ เราก็จะได้รู้ว่าตรงนี้มันคือไฟฉายนะของ Cameraman แล้วเราก็จะได้เห็น พี่ Cameraman อยู่ตรงนี้ด้วยนะถ้าทุกคนสังเกตดีๆ นี่มี Cameraman หนึ่งตัวแล้วก็จะมีอีกตัวอยู่ประมาณตรงกำแพงนะทุกคน ซึ่ง นี่สอง ซึ่งสองตัวนี้นะทุกคน เราว่านะมันคือตัวนี้ทุกคน จากการวิเคราะห์มันคือสองตัวนี้นะทุกคนใน69 full episode อันหนึ่ง มันน่าจะเป็นตัวไหนนะ น่าเป็นไอ้สองตัวที่แขนขาดนะทุกคน เนี่ย เพราะว่าเรารู้สึกไอ้ไมเคิลแจ็คสันเนี่ยมันแค่ชนนะทุกคนแต่ไม่ได้ถึงกับตาย เนี่ยเขาน่าจะแค่ชนนะทุกคน น่าจะยังไม่ตายแหละมั้งแล้วก็ มาถูกขังอยู่ในนี้นะทุกคน อันนี้เดานะทุกคน มันคือการคาดเดานะ ไม่ต้องหวังอะไรมากนะมันคือการคาดเดา ซึ่งภาพหลุดเนี่ยจะมี อยู่ประมาณ 6 ภาพด้วยกัน จริงๆนับว่า 5 นั่นแหละ ก็คือภาพแรกจะเป็น Scientist Toilet เลย ซึ่งไอเสียงตึงตึงตึงเนี่ยน่าจะเป็นเสียงของ Scientist Toilet เลย แต่มันเป็นภาพแรกแปลว่าตอนที่เริ่มมาเขาจะรู้ได้ไงอะว่าเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวมันจะต้องมี Scientist Toilet หรือเขาตั้งใจอยู่แล้วให้มันเป็นเสียง Scientist Toilet แบบนี้ไง แปลว่าไอตอนไฟดับเนี่ย ไอเสียงตึงตึงตึงเนี่ย แปลว่ามันอาจจะเป็นเสียง Scientist Toilet ก็ได้นะ เราก็ไม่รู้นะ แต่ น่าจะเป็นเสียงนี้นะ เพราะว่าตอนที่ 70 เขาก็ spoil รูป Scientist Toilet มาแล้ว แปลว่ามันก็ต้องมีอยู่สักที่หนึ่งอะ ตรงนี้อาจจะมีก็ได้นะบนหลังคา เออ แล้วก็จบแบบ ไม่อยากให้จบเลย ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Sigma Lambda Channel ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย